กระจายสายฟ้าอุกกาบาตพันลูก ขอใส่อัดกำแพงเลยแล้วกัน อุ้ย ดาวกระจายสายฟ้าอุกกาบาตอุกกาบาตพันลูก มาดิ ใส่สุดใส่สุด ใส่สุดแล้วใส่วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในหน้าเริ่มเกมเลยแล้วกันเนาะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XDer นะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่แปลกตาไปนิดนึง เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้ cast เกมแบบนี้ลงในช่องสักเท่าไหร่ไม่มีเลยแหละ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกมมา BlazBlue ครับผมไม่รู้ว่าพูดชื่อเกมถูกหรือว่าผิดอะไรก็บลาบลานะฮะ ก็เกมนี้ผมแป๊บนึงเสียงหาย เกมนี้ผมไปเห็นในโซเชียลนะครับที่เขาเอาลง ก็มันน่าเล่นดีปกติมันจะเป็นเกมใน PC นะแต่ว่ามันลงให้เล่นในโทรศัพท์ก็โหลดมาเลยนะครับผมก็ผมได้ไปหัดเล่นมาแล้วแหละแต่ก็ยังงงๆกับเกมอยู่หรือว่าไม่งงก็ไม่รู้นะครับเกมแนวนี้เรา น่าจะเคยจับกันมาแล้วแหละ ทุกคนน่าจะเคยเล่นนะ ที่มันคล้ายๆกันอะสำหรับ ความคิดของผมนะ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยนะครับผมว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะสนุกหรือเปล่า ไปดูในคลิปกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม Let's go มาครับตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยก็ ใส่ก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ อะจึ๊บ อะจึ๊บจึ๊บ มันจะเป็นภาคญี่ปุ่นนะ ก็ถือว่า ตัวเกมทำตัวเกมออกมา ดีมากนะ ภาพสวยจัด ก็BlazBlueนะครับผม ไปหาโหลดมาเล่นก็ได้ถ้าใครอยากเล่น มาดิมา กดไป ไปด่านต่อไป ก็เลือกๆมาเลยนะครับผมเราเอานี่นะ มันน่าจะเป็นไฟมันเขียนว่าไฟ มาดิมาดิมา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 ดิมา อะจึ๊บมาดิ อุ้ยโอ้ยชิบหายละ แบบนี้ต้องเปิดท่าไม่ตายแล้วมั้งอย่าพึ่งดีกว่าเนาะ ไอ้พวกนี้ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะเราไม่เปิดหรอก ปึ๊บอุ้ย ชิบหายละเปิดท่าไม่ตายนี่ ดาวกระจายวงจักรเฮ้ยนี่มันนารูโตะแล้วมั้ง ก็เลือกๆมาเลยนะครับผมมันจะขึ้นหน้านี้ มันก็เหมือนจะให้เราอัพ skill ของเรานะครับผมว่าอยากไปแนวไหน Max HP Max MP อะไรเนี่ยเอา HP มาก่อนแล้วกันนะ มาดิ มา อุ้ย อุ้ย ทั้งเสียงภาคกราฟิกอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ ไอพวกมีเกาะเราต้องเข้าหลังมันนะ ไปกันต่อครับ let's go เฮ้ย พุ่งไป มาดิ มาดิ มา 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย จึ๊บ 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 ไม่ เปิดท่าไม่ตายกระแทกหน้า ไปกันต่อครับ จึ๊บ ปึ๊บ เขาเรียกว่าสเต็ปเข้าหลัง ไม่ใช่รอบกัดนะ เฮ้ย เปิดท่าไม่ตาย เฮ้ย มาดิ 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 เปิดมาไม่รีรอ ใช้ท่าไม่ตายเลย มาดิ อะจึ๊บ อุ้ย เอาดิ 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 เราเรียกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ระเบิดลงมาจากฟากฟ้าได้ เออ เป็นเกมแบบออกแนวแบบเทคโนโลยีหน่อยมั้ง ก็ไม่รู้จะอธิบายเกมยังไงนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะโหลดมาเล่นนะครับผม เห็นกราฟิกมันสวยดีแล้วก็เกมมันน่าจะสนุก แต่พอเล่นมันก็เพลินดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะเป็นบอสแล้วนะ ว้า เปิดมาก็ใส่เลยเหรอ เปิดมาก็ใส่เลยเหรอ เฮ้ย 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 ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย ไม่ใช่อุกกาบาตมา ไม่ใช่อุกกาบาตนะ พูดไปเรื่อยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย จะตาย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน ฟื้นฟู HP มา โอ้ย มาดิ มาดิ มา มา มันจะชน มันจะชน นี่ โดนสเต็ปการหลบของเรา มาดิ หลบหลีกแบบดิจิตอล ปิดบอสได้แล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับผม
自分は忙しいのです。
หมอนแปลก หมอนแปลก เฮ้ย ไอตัวนี้เคยเห็นในดันดาดัน มีใครเคยดูปะ เฮ้ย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  มาดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาดิ มาดิ เฮ้ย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  มาดิ มา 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 เอาดิ เฮ้ย ตัวอะไรนี่ มันเริ่มจะคล้ายๆดันดันขึ้นเรื่อยๆนะ เฮ้ย เปิดท่าไม่ตาย ดาวกระจายสายฟ้า ขอตั้งชื่อท่าไม่ตายด้วยตัวเองเลยแล้วกัน ส่วนนี้ก็อุกกาบาตพันลูก มันไม่ถึงพันหรอก พูดไปงั้นละ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย ระเบิดนี่หว่า เฮ้ย เวลาฆ่าได้มันจะเป็นเหมือนวงแดงๆ มีระเบิดด้วยนะ เฮ้ย ไปกันต่อ มาดิ มา มา ไม่รู้จะพากอะไรแล้วเกมเนี้ย ก็เอาเป็นว่ารับชมตามคลิปเลยนะครับผม เฮ้ย อะไรมันตกมาเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ต้องฆ่านี่ เฮ้ย เฮ้ย โดนได้ไงอ่ะ อุ้ย จะตาย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เรามีนี่ ไอ้แม็ก HP อ่ะ โห ชีวิตจะหมดแล้วนะเนี่ย ต้องใช้ไอ้นี่แล้ว ดาวกระจายสายฟ้า มา ตามสัญชาตญาณของ ลูกผู้ชายเบียวๆแบบเรานะ อะไรเรามีลูกไฟเดินไล่หลังมันด้วย อะไรเนี่ยห้องบอสแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรพายุ เอาไง โอ้ยถ้าไม่ตายไม่โดน เฮ้ย โอ้ย ชิบหายละ จะตาย โอ้โห ตุยว่าทุกคน ต้องเอาใหม่เลยแบบเนี้ย ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม ไปถึงบอสตัวเมื่อกี้ แบบเสียเลือดน้อยที่สุด มาดิ ผมจะเรียกว่า สายลมแห่งความรัก ดาวกระจายสายฟ้า ถึงห้องบอสตัวแรกที่เรา ชนะไปเมื่อกี้นะ ไม่ ดาวกระจายสายฟ้า สายลมแห่งความรักเฮ้ย เอาดิเอาดิอุกกาบาตพันลูกใส่เลยดาวกระจายสายฟ้า เฮ้ย ดาวกระจายสายฟ้าอุกกาบาตพันลูก ขอใส่อัดกำแพงเลยแล้วกันลมแห่งความรักอุกกาบาตพันลูกเอาไม่ได้ใช้ ตายก่อนด่านที่เราคุ้นเคย ดาวกระจายสายฟ้า เริ่มเมมละเริ่มเมมละ จะต้องเอาชนะไอ้บอสไอ้ตัวอะไรเมื่อกี้ แมงป่องเหรอ ไป let's go น่าจะใกล้แล้วแหละ มาละ ต้องไหวต้องไหวทีเนี้ยต้องไหวต้องไหวเฮ้ย เปิดก่อนได้เปรียบเว้ยดาวกระจายสายฟ้าสายลมแห่งความรักอุกกาบาตพันลูก มาดิ เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ ไม่สนจังหวะนี้แหละที่มันยังไม่ใช้ skill เฮ้ยเอาระยะก่อน ดาวกระจายสายฟ้า โอ้ทำไมมันแรงจังอะเฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้ย ดาวกระจายสายฟ้าสายลมแห่งความรักอุกกาบาตพันลูก เฮ้ย ต้องไหวต้องไหวต้องไหว เอาอีกแล้วล่องหนอีกแล้วมันหายตัว ไปกับผืนทรายเฮ้ย โอ้แรงจังอ่ะ เฮ้ย ดาวกระจายสายฟ้าสายลมแห่งความรักอุกกาบาตพันลูก มาดิ ใส่สุดใส่สุด ใส่สุดแล้วใส่สุด ใส่สุดใส่สุดจะตายแล้วเออ ชนะมาได้แล้วนะครับผม เอาซะเหนื่อยเลยใช้แบบ skill แบบสุดปอกสุด max เอาเป็นว่าเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม BlazBlue นะ ส่วนตัวแล้วคิดว่าเกมมันถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมสำหรับเกม PC ที่ลงใน โทรศัพท์นะเล่นได้แบบผมรู้สึกว่ามันไม่กระตุกเลยนะครับผมทั้งคุณภาพกราฟิกที่โคตรจะ very good แล้วก็เสียงพากย์มีเสียงพากย์ญี่ปุ่นด้วยนะในตัวเกมอ่ะ ก็ได้ฟังมาแล้วเนาะในคลิป ก็ถ้าใครที่อยากเล่นก็หาโหลดมาเล่นก็ได้นะครับผมใน Play Store ก็มีนะ ไปโหลดมาเล่นก็ได้เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะช่วงนี้สมองมันตันๆอยู่นะไม่รู้จะคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอะไรละ ก็ฝากให้คนดูคิดคอนเทนต์ให้ผมเลยแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บุยบุย